สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาพูดคุยกันนะครับโคราโบอินุยาชะกับ Yashahime นะครับมีคำถามเข้ามาเพียบเลยนะครับว่าของในส่วนอินุยาชะฝั่งพ่อนะครับตัวละครจะมาหรือเปล่าอ่ะคลิปนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับซึ่งก็มีข้อมูล Ranger หลุดมาแล้วด้วยนะซึ่งก็น่าจะเป็นของโทวะนะครับเป็นไฟล์ข้อมูลตัวเกมโอ้โหเรียกได้ว่า Ranger ค่อนข้างเก่งน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอ่ะคลิปนี้ครับเป็นการโหมโรงครับก่อนโคโรโบ Yashahime หลักๆเนี่ย Yashahime แน่ๆนะครับส่วนอินุยาชะอันนี้เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเป็นรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะโคโรโบ Yashahime นะครับก็จะมาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด นะครับอ่าคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะเดี๋ยวรอดูประกาศในเกมนะครับว่าอ่าช่วงเช้าวันศุกร์อ่าเซิร์ฟจะปิดเปิดกี่โมงครับกำหนดการจะเป็นกี่โมงนะถึงเวลาจริงก็ต้องมารอดูนะครับว่าเซิร์ฟจะเปิดได้ตรงตามเวลาหรือเปล่านะครับ อ่ะเหตุการณ์เมื่อวานครับแบบว่าอีหยังวะนะครับเมื่อ Twitter นะครับทางการของญี่ปุ่นนะ ใช้คำว่า spoil ไม่ได้ต้องใช้คำว่าเฉลยนะครับคือมันเฉลยเลยนะครับเมื่อช่วงประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับที่ Twitter ญี่ปุ่นทางการครับหลังจากนั้นช่วงบ่ายโอ้โหตามมาด้วย บัญชีไลน์ทางการนะครับของญี่ปุ่นนะก็เฉลยตามมานะครับในช่วงบ่ายคือแบบเนี้ยมันคือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ไปคุยกับทีมงานไทยผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเขาบอกว่าทีมงานของประเทศอื่นไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้เรื่องเลยนะคือทางญี่ปุ่นเนี่ยตั้งใจเฉลยออกมาเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยคิดว่าคือด้วยความที่ว่าอินุยาชะรอบแรกมันเคยออกมาแล้วนะครับรอบนี้ก็เขาน่าจะรู้กันล่วงหน้านะครับเขาก็เลยน่าจะคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเฉลยแบบนี้โอเคไหมนะครับซึ่งทางอินุยาชะคงคิดว่าเฮ้ยก็โอเคแหละนะครับมันก็เลยเฉลยมาแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่างงกันไปตามๆกันนะก็คือทีมงานของประเทศอื่นๆนะครับแบบเฮ้ยญี่ปุ่นทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้นะครับเพจ LINE Rangers ทางการของไทยนะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมาใบ้ขำๆนะครับหรือโพสต์เอาฮาอันนี้รอติดตามแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่เพจ LINE Rangers ทางการเนี่ยก็ โพสต์ออกมาแบบอ้าวแล้วกูจะทำอะไรต่อไปประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่างงกันไปตามๆกันนะครับ อันนี้ยังมีคนถามเข้ามาอยู่นะว่าของจริงของปลอมครับก็ต้องใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเพราะว่ามันหลุดมาจากของทางการโดยตรงนะอ่าไม่มีของปลอมแน่นอนครับยกเว้นว่าอ่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีแหละคนที่ทำเป็นรูปปลอมอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้มันหลุดมาจากบัญชีทางการของจริงนะครับอาฉะนั้นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับคือในอดีตเคยมีอยู่เหมือนกันนะส่วนใหญ่เนี่ยจะหลุดจากไฟล์ตัวเกมนะครับแต่หลุดมาจากอ่าทางฝั่ง คู่คู่ค้าคู่ค้าโคโรโบเคยมีอยู่กันเซกานะครับในรอบซากุระวอลนะครับอันนี้ก็ ถ้าจะไม่ผิดนี่หลุดมาจากทาง Twitter นะเหมือนกันเลยนะเออฉะนั้นเนี่ยเล่น Twitter กันเอาไว้ครับอนาคตอาจจะมีแบบนี้หลุดมาอีกก็รอติดตามนะกันนะครับ อ่ะส่วนทางผมเนี่ยรู้กันอยู่แล้วนะอ่าคนที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานครับว่าผมเนี่ยจะไม่สามารถใบ้ให้รู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าบางรอบเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับเพราะว่าผมดูข้อมูลแล้วว่าเฮ้ยบอกตรงๆไปเนี่ยมันน่าจะยังมี choice นะครับแบบสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับก็มีคนทายถูกอยู่แล้วนะทุกรอบที่ผมใบ้ไปเนี่ยเพียงแต่ว่าจะต้องไม่ให้รู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้รู้กันนะคนที่ไม่รู้ปล่อยเข้าไปผมไม่สนใจอยู่แล้วนะอ่ะคนที่เข้าใจผมเนี่ยกราบขอบคุณนะครับ ช่องทางหนึ่งที่มีคนถามเข้ามาเยอะว่าสติ๊กเกอร์ collabo หายไปไหน อ่ะซึ่งช่องทางเนี้ยผมต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นช่องทางที่ข่าวหลุด collabo เนี่ยเป็นอันดับต้นๆนะที่หลุดมาจากช่องทางนี้นะครับซึ่งทาง ไลน์ เนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยช่องทางเนี้ยไม่ได้เขาตัดทิ้งเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยใครที่ติดตามใครที่เล่นอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยก็น่าจะรู้ข่าวสารนะครับว่า ไลน์ เนี่ยถึงขั้นไปทักนะครับพวกคนที่เขาเนี่ยเอาข้อมูลตรงนี้ออกมาบอกว่าแบบเฮ้ยอย่าทำได้ไหมนะครับแต่สุดท้ายไม่มีปัญหานะสุดท้ายพวกเขาเหล่านั้นได้เป็น partner ของทาง ไลน์ เออเรียกได้ว่าทาง ไลน์ นี่ก็แบบ เขาก็ไม่ค่อยได้ถึงขั้นแบบจะลงโทษอะไรนะสุดท้ายพวกนี้ได้เป็น partner หมดเลยนะครับเนื่องจากว่า collabo เนี่ยเขาจะมีการ ดีลกันล่วงหน้านะครับก็หลายเดือนนะบางเรื่องก็หลายเดือนครับบางเรื่องก็ประมาณ สองสาม เดือนครับฉะนั้นเมื่อก่อนนะเขาก็จะทำสติ๊กเกอร์ collabo ออกมาล่วงหน้าเพียงแต่ว่าข้อมูลเนี่ยจะยังไม่ได้เข้าระบบอ่าพอตอนใกล้ๆ collabo จะมาเนี่ยเขาจะเข้าระบบล่วงหน้าประมาณสักหนึ่งเดือนซึ่งบางทีเนี่ยมันหลุดล่วงหน้ามาเดือนนึงเลยนะครับเพราะว่าพอเข้าระบบไปแล้วคนทั่วไปเข้าไปดูไม่ได้นะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญนะครับอันที่ผมบอกว่าสุดท้ายเขาได้เป็น partner ของทาง ไลน์นะครับคือพวกนี้เขาไม่เล่นเกม Line Rangers นะแต่พวกเราเนี่ยรู้ว่าเขาหาข้อมูลได้เราก็ไปขอข้อมูลเขามานะครับเขาก็เลยให้ข้อมูลเรามาอีกทีนึงซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องครับอ่าเขาก็สามารถเจาะข้อมูลมาว่าเฮ้ยมันมีสติ๊กเกอร์ collabo นี้มาอ่าอันนี้มันเป็นช่องทางหลุดนะครับ collabo ของสมัยก่อนนะอ่าบริษัทเราเขาเลยตัดทิ้งไปเลยนะครับก็จะไม่มีสติ๊กเกอร์ collabo อีกแล้วนะครับ อ่ะซึ่งผมก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าให้เก็บ ruby นะอ่าตัวกาชาเนี่ยมันได้มาเยอะเอาไปเปิดแสงมืดอ่า ruby ไปเปิด collabo ครับซึ่งผมเก็บ ruby หมดเลยทุก ไอ ดี มีแค่ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี สอง ไอ ดี เดียวนะครับที่อ่าใช้ ruby เพราะว่ากบม่วงมีสี่สิบตัวแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่อ่ะคิดว่าเดี๋ยวคงจะเก็บใหม่ได้เปิดสักรอบสองรอบนะอ่ะส่วนตัวกาชานี่ก็เดี๋ยวมีเพียบเลยครับโอเควันนี้เข้าสู่คำถามที่เข้าเข้ามาถามกันเยอะมากหน้าไมค์หลังไมค์เต็มไปหมดเลยครับโอ้ผมนี่แบบว่าตอบไม่ทันนะก็มาพูดคุยกันในนี้นะครับมีคนถามเยอะมากนะครับอ่ะตาม รูปนี้นะครับ อินุยาชะกับ Yashahime คนก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะมาทั้งรุ่นพ่อและก็รุ่นลูกเลยหรือเปล่านะครับผมบอกแบบนี้ว่าไปถามข้อมูลมาแล้วนะครับอันนี้มันเป็นข้อมูลสัญญานะครับเป็นข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้แต่ผมเนี่ยเคยคุยกับเขาตั้งแต่กลางปีที่แล้วไม่ใช่ช่วงปลายปีที่แล้วด้วยนะตั้งแต่กลางปีที่แล้วอ่ะคนติดตามผมผมก็จะบอกแล้วว่าพวกข้อมูลข่าวสารเชิงลึกเนี่ยเออเชิงลึกนะครับผมก็จะรู้นะครับมาจนถึงกุมภาปีนี้นะครับซึ่งมันมีจุดหนึ่งที่ผมจำได้ว่าเขาบอกว่าของกุมภาพันธ์เนี่ย มันเป็นโคโรโบที่เคยมาแล้วและก็อาจจะมีตัวละครบางตัวกลับมาอีกครั้งเพราะว่ามันมีจุดหนึ่งที่มีสาเหตุให้นำกลับมาได้อันนี้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมบอกแบบนี้นะครับว่าต้องลุ้นพร้อมกันอ่ามีคนถามมาเยอะมากว่าตัวเก่ามาไหมนะครับอ่าเกียร์เก่าหกดาวนะครับมีอะไรอะที่เจ๋งๆจากเกนอ่ะจากเกนกับประคำนะครับเป็นรอบของอินุยาชะนะครับจะมาไหมนาราคุจุติโคโรโบนะครับแล้วก็ปลดล็อกศักยภาพโคโรโบนะครับอ่ะเรื่องของ Ranger ผมใช้คำว่ามีโอกาสเพราะว่าในอดีตเนี่ยอย่าง Street Fighter ก็เคยนำตัวเก่ามาขายนะไม่ได้มาแจกนะครับนำมาขายนะครับก็มีโอกาสนะครับที่อินุยาชะจะมาเพราะว่าตามรูปเนี่ยเขาอิงรุ่นพ่อนะครับก็คืออินุยาชะอ่ากับคางโงเมะอ่ะคืออินุกับคางโงเมะเนี่ยเขาสะบึมกันนะครับลูกออกมาเนี่ยเป็นโมโรฮะแต่คราวนี้เนี่ยอ่าแฝดสาวนะครับแฝดสาวทั้งคู่นะโทวะนะครับโทวะกับเซซึนะเนี่ยเป็นลูกของเซโชมารูแต่ทำไมไม่มีรูปเซโชมารูอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าโทวะกับเซซึนะนี่ก็เป็นตัวละครหลักนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวเก่าเนี่ยจะมากี่ตัวจะมาไหมอ่ามันอาจจะเป็นข้อมูลที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับอย่างในรอบของอีวานเกเลียนเนี่ยมันเป็นคอสเพย์สุดท้ายออกมาซ้ำๆๆๆเนี่ยเป็นคอสเพย์ซะเลยแต่รอบนี้ไม่ได้เป็นคอสเพย์นะ ผมเห็นตัวอย่างจากบราวไฟอ่าแล้วทำเป็นบราวไฟพันหัวนะครับคือเป็นข้อมูลเดิมหมดเลยครับแต่ว่าแยกข้อมูลออกมาเป็นอีกโค้ดหนึ่งอ่าอันนี้เป็นการคาดเดานะเรามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับแต่ผมคุยด้วยข้อมูลพื้นฐานความเป็นจริงที่ผมเนี่ยเคยมีข้อมูลมาทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยลุ้นพร้อมกันนะมีโอกาสที่เบื้องต้นนะ อินุยาชะนะครับอ่าเพราะว่าอย่างตัวของอ่าโทวะเซซึนะโมโรฮะเนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลยใช่ไหม <laughs> ไม่มีผู้ชายเลยผู้ชายอาจจะเป็นอินุยาชะหรือเปล่านะครับแล้วอินุยาชะจะกลับมาแบบไหนอ่าอาจจะกลับมาแบบเป็นรูปลักษณ์แบบเดิมเลยแต่เป็นโค้ดใหม่นะครับเป็นโค้ดใหม่ skill ใหม่ความสามารถ hyper ใหม่หรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนั้นนะซึ่งถ้าเกิดทำมาเป็นแบบนั้นเนี่ยมันจะตัดเรื่องของจุติโคโรโบออกไปได้เลยเพราะว่าเป็นโค้ดใหม่ทำข้อมูลใหม่นะอาจจะใช้รูปลักษณ์เดิมหรือไม่แน่อาจจะเป็นรูปลักษณ์คล้ายๆเดิมนะครับ ก็จะตัดเรื่องจุติโคโรโบออกไปได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของศักยภาพเพราะว่ามันจะเป็นของใหม่เลยนะอ่าอันนี้ต้องรอติดตามครับอาจจะเป็นในมุมนี้นะเป็นการคาดเดานะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นในเรื่องของสัญญาข้อมูลเชิงลึกที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ฉะนั้นลุ้นกันนะอินุยาชาอาจจะออกมาในมุมนี้นะอ่าอันนี้ต้องรอติดตามนะครับคืออย่างเรื่องของ อาจุติโคโรโบคือมีคนเคยเถียงกับผมแบบจริงจังมากเมื่อประมาณสักปีที่แล้วคือผมว่ามันมีข้อมูลไงเราก็เลยบอกไปแล้วว่ามันไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสัญญาที่เขาคุยเอาไว้แค่ไหนก็คือแค่นั้นถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาคือฟ้องร้องกันเนี่ยมันก็เสียกันเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยจุติโคโรโบไม่มาผมคิดว่าไม่มาแน่ๆนะครับเพราะว่าตัวใหม่มาถ้าทำเป็นข้อมูลใหม่เนี่ยเขาก็ตัดปัญหาง่ายๆเลยนะครับที่ไม่มีนะครับจุติโคโรโบในการสลับร่างอ่ะเป็นตัวยุคใหม่แล้วฉะนั้นเนี่ยข้อมูลของตัวเก่าก็จะยังคงเดิมนะจะยังต้องใช้นาราคุในการสลับร่างนะครับอ่ะผมเองตุนเอาไว้เพียบเลยนะสามารถที่จะสลับวนไปวนมาได้อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะฉะนั้นตรงนี้ตัดปัญหาไปนะอ่าในเรื่องของปลดล็อกศักยภาพโคโรโบก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่าปลดล็อกศักยภาพโคโรโบเก่านะครับกับจุติโคโรโบเก่าเป็นเรื่องที่ต้องทำใจนะโอกาสมามันจะยากมากจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลเก่านะครับปลดล็อกศักยภาพเนี่ยอ่าจะเป็นได้นะครับในแสงมืดอ่าแสงมืดกับ Ranger ที่เป็นของตัวเกมเพราะว่าเป็นของตัวเกมไงไม่มีปัญหาเขาจะไปปลดตอนไหนก็ได้แต่อาจจะไม่ได้ปลดทุกตัวนะอาจจะแบบค่อยๆทยอยมาอย่างในอดีตเคยเห็นนะครับนี่เช่นตัวดาวินชีเป็นตัวเก่านะอย่างเงี้ยเขาปลดได้นะครับเพราะว่าเป็นของตัวเกมแต่ว่าตัวโคโรโบนะครับอ่าศักยภาพเก่าก็ไม่ได้และจุติโคโรโบก็เช่นเดียวกันนะครับอ่ะฉะนั้นตรงนี้มาลุ้นกันนะว่าอินุยาชะผมให้เป็นตัวเดียวก่อนผมไม่รู้นะจะมีตัวอื่นไหมผมคิดว่าอาจจะมีอินุยาชะเป็นตัวหลักอ่ะไม่แน่เซโซมารุอาจจะมีมาด้วยนะซึ่งในมุมผมนะคิดว่านะครับน่าจะมาเป็นอาจจะเป็นรูปลักษณ์ตัวละครเก่าแต่ว่ามาในโค้ดใหม่ skill ใหม่ความสามารถ hyper ใหม่ก็อย่างที่บอกว่าก็มีศักยภาพมีอะไรใหม่หมดเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูนะอันนี้เป็นมุมของผมนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูเรื่องของเกียร์อ่ะมีคนถามถึงเกียร์หกดาวคือด้วยความที่ว่าสมัยนั้นเนี่ยเกียร์หกดาวนะครับมันค่อนข้างเทพเพราะว่ามันยังไม่มีเกียร์เจ็ดดาวไงพอปัจจุบันมีเกียร์เจ็ดดาวปุ๊บเกียร์หกดาวในรอบโคโรโบก็จะเป็นเกียร์ค่อนข้างจะธรรมดานะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ย คนถามถึงเกียร์จาเกนอ่ะผมว่าน่าจะมี คนใช้อยู่บ้างนะกับประคำ อันนี้มีจริงๆด้วยนะครับอันนี้ประคำในรอบอินุยาชะนะครับก็เป็นต้าน skill หลบ skill นะครับแล้วก็ ปล่อยตัวไวนะครับคือมัน สามสิบเจ็ดจุดแปด อ่ะคือเกียร์เจ็ดดาวโคโรโบยังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะอ่าอย่างนี้เกียร์ประคำอินุนะครับ อีกชิ้นหนึ่งจาเกนอาจจาเกนอาจจะเห็นยากแล้วเพราะว่ามันเป็นอ่าหลบ skill ต้าน skill แล้วก็ลดแร่นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นเกียร์เจ็ดดาวเนี่ยลดแร่มันจะ เลือก option ที่สี่ได้ด้วยมันก็จะเป็นลดแร่เบิ้ลสองต่ออ่ะแบบเนี้ยจาเกนอาจจะเห็น น้อยนะครับในผู้เล่นระดับ top อ่ะแต่ผมว่าน่าจะยังมีคนใช้อยู่ เหมือนจะเห็นแวบๆนะต้องเป็นแบบคนเก่าๆนะครับที่อาจจะกลับมาเล่นอ่ะเจ้านี้ผมว่าคุ้นๆอันนี้มีอยู่จริงด้วยโอ้โหช่องกลางยังใช้เป็นอีวันเกเลียนเลยนะสมัยก่อนเนี่ยเกียร์หกดาวมันเทพนะฉะนั้นตรงนี้บอกก่อนเลยนะครับอันนี้อินุจาเกนนะครับ ลบ skill ต้าน skill ลดแรกคือค่ามันสูงไง อ่ะฉะนั้นอันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าในส่วนของเกียร์นะครับหกดาวจาเกนประคำไม่มานะเขาต้องขายของใหม่นะครับอ่าอย่างส่วนส่วนของ Ranger เนี่ย คืออย่างที่บอกว่ามันได้ยินมาแวบๆนะว่ามันมีจุดที่จำเป็นจะต้องนำกลับมาฉะนั้นลุ้นนะใช้คำว่าลุ้นนะครับส่วนเกียร์นี่ไม่มาแน่นอนนะเกียร์ก็แน่นอนครับเขาต้องขายเกียร์เจ็ดดาวใหม่อาจจะโหดหรือเปล่ารอติดตามนะส่วนเกียร์หกดาวนะครับก็คงจะธรรมดาทั่วๆไปนะอาฉะนั้นเคลียร์ปัญหาหมดนะครับในส่วนของ Ranger ลุ้นนะครับอ่าเบื้องต้นคงจะเป็นแบบอินุยาชะแน่ๆแหละหนึ่งตัวที่อาจจะได้เห็นนะส่วนเกียร์หกดาวไม่มานะครับอ่านาราคุจุติโครโบไม่มีแน่นอนนะครับปลดล็อกเสียภาพก็จะเป็นแค่ตัวใหม่นะครับตัวเก่าก็จะยังคงเดิมนะครับอาฉะนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ รอลุ้นรอติดตามนะครับ อ่ะมีข้อมูล Ranger หลุดมานะครับอ่ะบางคนอาจจะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูตามรูปนี้นะครับคือด้วยความที่ว่าไฟตัวเกมเนี่ยหลุดมาแล้วหนึ่งตัวก็คือโทวะอ่ะโทวะเป็นแฝดพี่นะครับอ่ะโทวะเป็นแฝดพี่เซเซนะเป็นแฝดน้องโทวะนี่คือเหมือนจะแบบโอ้โหลอกแบบพ่อเลยนะครับอ่ะดูข้อมูลตามนี้นะครับเป็นสายพลังธาตุน้ำอันนี้คือ น่าจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเต็มที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับอ่ะโทวะเป็นสายพลังธาตุน้ำนะครับแร่ใช้เยอะเออโตชนสายพลังเนี่ยส่วนใหญ่หลังๆเนี่ยเริ่มมีแบบมีเยอะแล้วนะครับว่าใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะอ่าแต่ว่าเกียร์นี่น่าจะพร้อมกันอยู่แล้วล่ะนะครับอ่าเป็นสายพลังก็อ่าชุด ไม่ใช่ดิรองเท้าเรียวนาดเจ็ดดาวนะครับแล้วก็กระดิ่งอ่าแค่นี้ก็ลดแร่สองจุดได้แล้วนะครับ อ่าพลังโจมตีกายเดิมครับเวลร้อยสี่สิบหกแสนเอ่อหกแสนสี่นะครับ max นี่ล้านสองอ่ะถือว่าเยอะนะสำหรับพลังโจมตีเดิมของสายพลังนะครับอาพลังชีวิตเนี่ยเวลร้อยสี่สิบโหลดหกล้านห้านะครับ max นี่สิบสองจุดสองล้านอันนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะอาจุดห้าสิบห้าเป็นตัวชนใกล้วิ่งไวด้วยนะครับเหมือนอินุยาชาเป๊ะเลยนะครับยืนใกล้วิ่งไวเอออันนี้ค่อนข้างโหดเลยนะครับ มาดูกันที่ skill หนึ่งครับอ่าเบื้องต้นนะก็จะเป็น damage ทะลุ stun ลดต้าน skill นะครับโอ้โหโหดมากนะกว้างสองร้อยแปดสิบจุดอ่ะก็คงจะกว้างประมาณนี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ข้ามเท่าไหร่นะสายพลังนะครับก็ cooldown skill สิบสอง วิปกตินะครับส่วน skill สองน่าจะ buff หน้าป้อมแน่ๆนะครับอมตะกับสร้างเกราะเลือดกว้างสามร้อยยี่สิบจุดอ่ะ cooldown skill ultra สิบสอง hyper เก้านะครับความสามารถ hyper เพิ่มได้ระดับสองก็คือ หนึ่งพัน หน่วยเอาแล้วไง เอาเลยนะพวกนี้มาเนี่ยแน่นอนครับว่าใช้ค่อนข้างจะโหดแน่นอนนะอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าแกะมาจากฐานข้อมูลเกมอาจจะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเลขแต่เบื้องต้นเนี่ยน่าจะแบบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็เป็นข้อมูล Ranger ที่หลุดออกมานะครับอ่ะจากนั้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะลุ้นกันนะไม่น่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับว่าตัวละครอ่ะตามรูปนี้นะครับว่าตัวละครยุคใหม่ในรุ่นลูกนะครับยาชาฮิเมะนะครับก็แน่นอนนะอ่าโทวะเซซึนะอ่าแฝดพี่แฝดน้องนะครับเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะแล้วก็โมโรฮะนะครับอ่าโมโรฮะนี่ก็เป็นลูกของอ่าอินุยาชะกับคาโงเมะอ่าส่วนรุ่นเก่าเนี่ยลุ้นแล้วกันนะคือในมุมผมนะในมุมผมจริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นยาชาฮิเมะเนี่ยมาเป็นตัวใหม่หมดเลยห้าตัวนะครับแล้วก็อาจจะเอาอินุยาชะตัวเก่าเนี่ย มาเป็นตัวเก่าอาจจะเป็นตัวเก่าเดิมทั้งหมดเลยแต่ว่าใส่โค้ดใหม่นะครับก็จะแบบว่าเป็น skill เก่าหมดเลยนะครับความสามารถ hyper เหมือนเดิมหมดเลยนะครับแต่ว่าเป็นโค้ดใหม่มันก็จะมีเรื่องของปลดล็อกนะครับศักยภาพได้แล้วก็ไม่ต้องใช้จุติโคลาโบอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอาจจะเป็นแบบข้อมูลเก่าหมดเลยใส่โค้ดใหม่ตัดปัญหาเรื่องจุติโคลาโบกับปลดล็อกศักยภาพนะครับหรืออาจจะเป็นตัวเดิมแต่ว่าทำใหม่หมดเลย อ่าแบบเป็นตัวละครใหม่เอี่ยมเลยนะครับอันนี้รอติดตามนะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลใหม่ที่เราก็ยังไม่เคยเห็นกันมาก่อนผมเองก็ไม่เคยเห็นนะอ่าแล้วเป็นข้อมูลที่ยังถูกปกปิดอยู่นะครับอ่ะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ลุ้นพร้อมกันนะแต่เราเห็นแล้วนะครับว่าโทวะนะครับโทวะเนี่ยมันไปโหดชัดๆตรงความสามารถ hyper ด้วยไงอ่าเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยผมว่าค่อนข้างจะโหดแน่นอนครับโหดแน่ชัดนะครับอ่ะเดี๋ยว พี วี พี กันสนุกสนุกสักตาสองตาแล้วกันนะ อ่าเล่นให้ดูนะครับว่าปัจจุบันสองตัวนี้เป็นยังไงนะครับ คืออย่างเจ้าเซตโชมารูเนี่ย cooldown skill มันนานนะตัวนี้เอาจริงนะปัจจุบันถือว่าใช้ค่อนข้างจะยากนะครับถ้าเกิดไม่ใช่เป็นตัว max ครับซึ่งถ้าเกิด max ในปัจจุบันก็จะยากนิดนึงด้วยความที่ว่า เซตโชมารูเนี่ยเขายืนในกลุ่มข้างหน้าแบบข้างหน้าเลยนะและ Ranger ค่อนข้างจะเปราะบางมากๆเออฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ยากอ่ะส่วนตัวนี้ลุ้นกันดีกว่านะว่าเขาจะจะเป็นเบอร์ไหนนะครับอย่างแรกก่อนจะมาหรือเปล่าอ่าสองคือจะเป็นตัวแบบนี้เลยเหมือนเดิมทุกอย่างแต่พอเป็นโค้ดใหม่ปุ๊บเนี่ยมีตีบวกศักยภาพแล้วก็สลับร่างโดยไม่ต้องใช้จุติโคลโบหรือจะเป็นแบบรูปร่างนี้แล้วทำข้อมูลใหม่หมดเลยออกมาเป็นตัวใหม่อันนี้รอดูพร้อมกันนะ อาจคิดว่าสามอย่างนี้แหละ อ่ะผมไม่มี ไม่มีขนลุงแล้วนะครับ อ่ะเพิ่งเล่นไปนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว พี วี พี กันสนุกสนุกนะ อ่ารอลุ้นกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับคือความสามารถเนี่ยอย่างพวกเนี้ยมันเป็นเพิ่มห้าวินะครับก็จะเป็นโหดไปอีกทางหนึ่งนะทางเลือกก็จะค่อนข้างจะเยอะมากขึ้นแล้วล่ะเออตอนนี้นะครับโอ้เรียกได้ว่าการปั้นทีมเนี่ยมีความโหดมากขึ้นเนี่ยพวกเนี้ยนะครับอ่าชินจังฮิมาวรินะครับก็จะเป็นเพิ่ม หนึ่งพัน หน่วยโอ้โหซึ่งถ้าใครมีชินจังฮิมาวริเนี่ยแล้วมาโทวะอีกเออซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าผมว่าน่าจะมีอีกเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยมันต้องมาคู่นะครับซึ่งคู่เก่งอย่างที่ผมคาดเดานะน่าจะเป็นโทวะกับเซซึนะนะครับอ่าแฝดพี่แฝดน้อง โอ้โหเรียกได้ว่าความบันเทิงเกิดขึ้นเต็มไปหมดแน่นอนนะช่วงเวลานี้นะครับ อ่าผมแนะนำไปแล้วนะครับว่ารูบี้ต้องเก็บนะอ่ะตกกระชากก็ไปเปิดแสงมืดนะครับซึ่งผมบอกแล้วล่ะว่าคนที่แบบเป็นอ่าผู้เล่นใหม่สร้าง ไอ ดี ใหม่เนี่ยรูบี้มีเยอะแยะนะครับก็แนะนำไปแล้วนะครับว่ายังไงก็ต้องมี สองพันหนึ่งร้อย รูบี้นะครับอ่าไปดูโคโรโบเรนเจอร์ผมว่าผมเล่นยากแล้ว ไอ ดี สองของผมนะเพราะว่าเจอตัวกันบินแบบ เพียบเพียบเลยนะครับ อ่ะมาลองตีกับทีมนี้ดูนะครับคือพอผมใช้ตัวบินนะครับอ่าภาคพื้นก็จะอ่อนแอลงชัดเจนนะ แต่หลีกโดดนะครับหลีกโดดนะครับเนื่องจากว่าอ่าปกติ ไอ ดี นี้เนี่ยพอเวลาผมแบบไม่ค่อยได้เล่นเนี่ยบางทีมันไปจมแบบท้องสองเลยนะจมแบบท้องสองท้องสามนะครับ อ่าพอปั้นตัวบินแม็กเนี่ยอ่ะอย่างน้อยเนี่ยก็ ช่วยได้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูครับ อ่ะแตกหมดตายหมด <laughs> ไม่รอดเลยสักตัวหนึ่งข้างล่างแบบเปราะเลยนะครับ อ่าเซตโชช่วยหน่อยอ่ะช่วยได้อยู่นี่มีบีบเห็นไหมบีบศัตรูมากองรวมกันนะครับอ่ะใครมีอยู่ก็ลองนำมาเล่นดูนะ อ่ะตัวบินตีป้อมแตกโอ้โหรอดตายเพราะว่าตีป้อมนะครับ อ่ะข้างล่างเราก็เอาตัวถึกยืนขวางไว้ตัวพับขวางไว้ตัวบินตีแตกเจอเลยนะ อ่ะเล่นรอบเดียวแล้วกัน นะครับก็เดี๋ยว รอดูนะครับรอดูนะครับว่าประกาศอ่าตอนที่ผมลงคลิปก็อาจจะเห็นประกาศแล้วนะครับว่าอ่าวันศุกร์ช่วงเช้านะครับเซิร์ฟจะมีการปิดเปิดกี่โมงนะครับแล้วก็รอดูนะในส่วนของตัวละครนะครับว่าจะมีตัวอะไรมาบ้างเพราะว่าอ่าเช้าของวันศุกร์นะครับ อ่าเช้าของวันศุกร์นะครับก็จะมีข่าวออกมาก่อนนะครับว่าอ่าโคโรโบอ่ะก็เป็นเนี่ยแหละนะครับอ่ายาชาฮิเมะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนจะมีอินุยาชาพวกมาด้วยไหมนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับช่วงเช้าก็น่าจะได้รู้กันนะครับส่วนคืนนี้นะครับที่เพจ LINE Rangers ทางการก็ไปรอดูนะครับว่าเขาจะเหลืออะไรมาเล่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเฉลยมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็ไม่ต้องทายเลยแล้วนะครับซึ่งก็ผมว่าไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่าทางการหลุดมาเองแบบนี้เราก็เฉลยกันไปด้วยกันเลยนะครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้นะอ่ารูบี้ยังเหลือวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับเนื่องจากว่าอ่าโคโรโบมาแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่มโอกาสคู่เทพมันจะไปนู่นเลยนะคือสามสิบเอ็ดมกรานะครับก็จะเป็นวันจันทร์ตอนสี่ทุ่ม อาจากนั้นเนี่ยยังมีเวลาเก็บ ruby ได้อีกนะครับอ่ะก็วางแผนให้ดีๆนะเออว่าจะเอายังไงนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ